ปลุกไฟในตัวเพื่อไปต่อ มาทุกคนกลับมาอยู่กับติ๊กในคลิปนี้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปฮีลใจใครที่แบบมีปัญหามีความเครียดอยู่มาฟังคลิปของติ๊กอาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นรู้สึกมีไฟในตัวมีแรงในการทำงานก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่แบบข้าวยากหมากแพงอะเนาะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีแต่ว่าเราก็ยังต้องดำเนินชีวิตกันต่อไปสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้ก็อย่างที่ขึ้นต้นคลิปเนาะว่าปลุกไฟเพื่อไปต่อเราจะต้องไปต่อให้ได้แม้ว่าไฟเรามันจะค่อยๆมอดแล้วก็ตามวันนี้เราจะมาปลุกไฟให้ลุกโชนแล้วก็พร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปพร้อมๆกันอย่างแรกเลยนะคือการนอน การนอนเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะทุกคนหลายคนอาจจะแบบโอ้ยเครียดงานทำงานหนักโหมงานหนักแล้วก็ละเลยการนอนไปการพักผ่อนที่เพียงพอมันทำให้เราสดชื่นทำให้สมองโล่งโปร่งแล้วก็เกิดไอเดียใหม่ๆหรือบางทีการที่เราเหนื่อยหมดไฟรู้สึกท้อแท้มันก็อาจจะเป็นการที่เราแบบนอนพักผ่อนไม่เพียงพอมีความเพลียสะสมมาเป็นเวลานานก็เลยทำให้เรารู้สึกหน่อยมันอาจจะไม่ได้หมดไฟก็ได้นะมันอาจจะง่วงก็ได้ลองไปพักผ่อนลองปรับเปลี่ยนวิธีการนอนใหม่บางคนอาจจะแบบคุยนอนเยอะก็จริงแต่นอนไม่มีประสิทธิภาพมันก็จะทำให้ร่างกายเราเหนื่อยเราท้อเราล้าได้เหมือนกันหรือว่าช่วงเวลาก่อนนอนการที่เราเอาสมองเราไปคิดในเรื่องต่างๆเรื่องงานเครียดกับมันอ่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรเอาเวลาไปพักผ่อนดีกว่าเราตื่นมาสดชื่นสดใสอ่ะค่อยมาแก้ปัญหาค่อยมาลุยการทำงานใหม่ก็ยังได้ข้อที่2เสพสิ่งที่ชอบเฮ้ยบางทีชีวิตมันไม่จำเป็นต้องมีแค่เรื่องงานเรื่องอะไรที่มันเครียดเรื่องเคร่งการงานเรื่องเก็บเงินเรื่องแบบประสบความสำเร็จมันไม่ได้มีแค่นี้ชีวิตเรามีด้านอื่นๆ ทางด้านความที่เราชอบสิ่งที่เราสนใจการท่องเที่ยวการออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆหรือว่าการอยู่กับคนที่เรารักสิ่งที่เราชอบศิลปินที่ชอบของสะสมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันก็เป็นสิ่งฮีลใจระหว่างทางที่ทำให้เราสามารถขับเคลื่อนชีวิตไปต่อได้ติ๊กอะเป็นหนึ่งคนนะที่แบบรู้สึกว่าแบบโหชีวิตมันเคร่งเครียดเหลือเกินมันจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้รีบทำรีบเร่งกับชีวิตแบบเราก็กดดันตัวเองโดยที่แบบไม่ให้เวลาตัวเองได้แบบฮีลใจเลยไปอยู่กับธรรมชาติหรือว่า รู้เลยว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราชอบจริงๆอ่ะมันคืออะไรแทบจะไม่รู้เลยรู้แต่ว่าทำงานอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันก็เลยบั่นทอนจิตใจเนาะทำให้เรารู้สึกเบิร์นเอาท์จากการทำงานได้เพราะฉะนั้นก็หาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราชอบอ่ะมาฮีลใจเราเรื่อยๆระหว่างทางมันก็จะช่วยให้เราขับเคลื่อนแรงบันดาลใจในการทำงานไปได้ข้อที่3ระบายกับตัวเองบ้างคือบางทีอ่ะเราอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้มีเพื่อนฝูงที่รับฟังเรามากนักเราก็สามารถพูดคุยปัญหาอะไรเงี้ยกับตัวเองก็ได้หรือว่าเขียน list มันออกมาก็ได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่มันตีกันในหัว มีอะไรบ้างเขียนมันออกมาเราก็จะได้เห็นภาพมันมากขึ้นหรือว่าพูดออกมามันก็เป็นการระบายกับตัวเองหรือว่าพูดกับตัวเองก็ได้หรือบางอย่างเราอาจจะแบบเฮ้ยหาคำตอบไม่ได้หรือว่าแก้ไขปัญหามันไม่ได้ก็จริงแต่การที่เราได้พูดได้ระบายมันออกมามันก็ช่วยให้เราแบบความอัดอั้นที่มันติดอยู่ในใจอ่ะมันก็ช่วยให้มันโล่งโปร่งสบายขึ้นนั่นเองแล้วการที่เราได้ระบายได้พูดคุยกับตัวเองบ่อยๆอ่ะมันก็เป็นการช่วยให้เราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นรู้ว่าเฮ้ยสิ่งไหนที่มันเป็นจุดด้อยของเราสิ่งไหนที่มันทำให้เราแบบสะดุดหรือไม่สามารถไปต่อไม่สามารถก้าวข้ามมันไปได้เราก็จะได้รู้พอยต์นี้ของตัวเองแล้วก็จะได้ค่อยๆพัฒนาแก้ไขตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดไปเรื่อยๆนั่นเองข้อที่4ลองทำสิ่งใหม่ๆบางทีการจำเจอยู่กับอะไรซ้ำๆอ่ะมันก็ทำให้เรา burnout เบื่อไม่อยากทำหมดไฟใดๆก็แล้วแต่นะลองหากิจกรรมใหม่ๆมาเสริมความตื่นเต้นความเร้าใจให้กับชีวิตบ้างสมมุติเราทำงานประจำมันก็เป็นงาน routine เนาะทำแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย เราไม่สามารถจะหนีออกจากงาน routine นี้ได้เราก็ไปหากิจกรรมใหม่ๆที่มันมาเสริมความตื่นเต้นเช่นแบบไปร่วมกิจกรรมต่างๆหรือว่าไปออกทริปแคมปิ้งกับกลุ่มคนใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็เปิดโลกเปิดประสบการณ์ให้เราได้แบบเรียนรู้อะไรมากขึ้นหรือว่ามีอะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจเราลองปรับลุคการแต่งกายการแต่งหน้าเราก็ได้นะมันก็จะช่วยให้แบบมันไม่เดิมๆซ้ำๆจำเจอะมันก็จะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นขึ้นเอ้ยวันนี้สวยวันนี้มาในลุคลูกคุณวันนี้มาในลุคแซ่บอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มชีวิตชีวาให้กับการทำงานการใช้ชีวิตของเรามากขึ้นนั่นเองและข้อสุดท้ายนะคะก็คือนำสิ่งที่ชอบเนี่ยมาไว้กับตัวเราไปเลยอย่างเช่นช่วงเนี้ยเขาก็จะฮิตแบบตุ๊กตาอาร์ตทอยใช่ปะหลายคนเดี๋ยวหุยชอบมากเพราะมันน่ารักเห็นแล้วสดใสเห็นแล้วมีชีวิตชีวาอะไรเงี้ยเราก็สามารถเก็บคอลเลกชันเล็กๆเบาๆของเราได้แล้วก็แบบเอามาจัดโต๊ะทำงานหรือว่าเอามาไว้ที่บ้านเวลาที่เราแบบตื่นเช้าขึ้นมาหรือว่านั่งอยู่โต๊ะทำงานเราเห็นมันบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบสดชื่นรู้สึกว่าแบบเอ้ยสิ่งที่ฉันชอบมันอยู่รอบตัวฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยฮีลใจเราได้เหมือนกันแม้ว่าวันนั้นเราจะเจอเรื่องราวเลวร้ายเป็น bad day ขนาดไหนแต่ถ้าแบบเราได้มองเห็นสิ่งที่เราชอบอ่ะมันก็อาจจะฮีลใจแล้วทำให้วันนั้นเป็นวันที่ good day ได้เหมือนกันนะลองเอาหัวข้อเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะสำหรับใครที่แบบรู้สึกไฟมันจะมอดแล้วรู้สึก burnout จากการทำงานชีวิตมันต้องไปต่อเนาะแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกโอ้ยห่อเหี่ยว burnout รู้สึกไม่มีแรงไม่มีกำลังใจในการทำงานอ่ะการใช้ชีวิตของเราอ่ะมันก็จะแย่ไปด้วยเราทำอะไรมันก็แบบไปไม่สุดพอมันไปไม่สุดมันก็ไม่ได้ถึงเป้าที่เราต้องการมันก็ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะเนาะเพราะฉะนั้นเติมไฟให้ตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะ ทำให้การทำงานของเราหรือว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันยิ้มเข้าไว้นะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะเพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงที่ พยายามแบบว่าปลุกไฟตลอดเวลาเนาะพยายามกระตุ้นให้ตัวเองทำงานอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะ ประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งเป้าไว้และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการผลักดันตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมี energy ในทุกๆวันแล้วเวลาที่เราทำงานแล้วมันไม่มี energy ตามที่เราต้องการอ่ะงานมันก็จะไม่ได้ประสบความสำเร็จงานมันก็จะแบบออกมาครึ่งๆกลางๆอ่ะแต่ถ้าเราใส่ energy ลงไปในการทำงานแล้วแบบโหไฟโชติช่วงมากๆงานมันก็จะออกมาดีโอเคปะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่ฟังมาถึงจบคลิปอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเลยถ้าเกิดใครมีเทคนิคที่แบบโหปลุกไฟแบบนี้ได้ผลดีมากๆก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะติ๊กจะได้เอาไปปรับใช้บ้างวันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะบ๊ายบาย